ขึ้นเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งแทนอั้มพัชราภาอาณาจักรใหม่ดาวิกา สมฉายาเอวทอง ขยับเอวหนึ่งครั้ง รับทรัพย์ถึง สามร้อย ล้านหากจะเล่าถึงชื่อของนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงก็คงจะมีชื่อของนางเอกสาวคนดังใหม่ดาวิกาเป็นแน่นอน เพราะเธอคนนี้ถือว่าเป็นซุปตาสาวอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ ถูกจับตามองจากสื่ออยู่ตลอด ไม่เพียงแค่นั้นยังมีข่าวลือว่าสาวใหม่ดาวิกาได้ไปกว้านซื้อที่ดินไว้หลายแห่งเลยทีเดียว และทุกครั้งที่เธอลงภาพใน ไอ จี ก็มักจะเป็นข่าวออกมาอยู่ตลอด ล่าสุดได้กว้านซื้อที่ดินทั้งซอย สองร้อย ล้าน โดยเธอต้องการซื้อไว้เพื่อเป็นการออม และสามารถใช้งานได้ในอนาคต หลังจากที่เธอได้ทำงานมาอย่างยาวนาน คุณแม่ของเธอก็ได้ให้ของขวัญเป็นรถหรูราคาอยู่ที่ เก้า ล้าน ตอบแทนที่เธอทำงานมาอย่างหนัก และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการแสดงละครพื้นบ้านกับทางช่องเจ็ดมาก่อน และในเวลาต่อมา เธอก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่องเจ็ดอย่างเป็นทางการ ซึ่งตัวเธอเองก็มีผลงานละครออกมาให้ได้ชมกันหลายต่อหลายเรื่อง หลังจากที่หมดสัญญากับทางช่องเจ็ด สาวใหม่ก็ได้ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ และได้ตัดสินใจรับแสดงภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงในเวลาต่อมา ซึ่งภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวประสบความสำเร็จอย่างมาก สามารถกวาดรายได้ไปทั้งหมดถึง หนึ่งพัน ล้าน หลังจากนั้นสาวใหม่ก็มีผลงานในวงการบันเทิง และเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ถึงขั้นมีงานโชว์ตัวที่ต่างประเทศ นอกจากนี้ค่าตัวของเธอในตอนนี้ก็สูงถึงขั้น แปด หลักแล้ว เป็นอีกหนึ่งนางเอกคนดังที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ปังไปหมด ไม่เพียงแค่นั้น เรื่องความรักของสาวคนนี้ก็ยัง in love สุดๆไปเลย